สวัสดีครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับเป็นศุกร์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ฟุตบอลมีทำการแข่งขันกันพอสมควรเลยนะครับดูจากโปรแกรมแล้วเนี่ยนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้มีคู่หนึ่งนะครับฟูแล่มเจอกับวูฟแฮมตันแล้วก็มีลาลิกาสเปนด้วยเวสกาเจอกับเอลเช่นะครับรวมไปถึงบุนเดสลิกาเยอรมันด้วยนะครับอ่าบิลิเฟลเจอกับไฟรบวกนะฮะแล้วก็มีลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยนะครับเมตเจอกับริลก็ถือว่าฟุตบอลลีกหลักลีกใหญ่ก็เริ่มที่จะกลับมาแล้วนะครับมีเกมวันศุกร์ด้วยนะครับเป็นค่ำคืน Friday Night ให้ได้ติดตามด้วยนะครับส่วนพวกลีกรองๆอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลีกทูนะฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพนะก็มีทำการแข่งขันนะครับฟุตบอลฮอลแลนด์ก็มีให้ได้ติดตามเอาเป็นว่าค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ไม่เหงาแน่ๆนะครับเพราะว่าฟุตบอลมีให้เลือกกันเยอะมากๆนะครับ ส่วนคู่ทีเด็ดบวกสิบที่ผมจะนำมาฝากทุกคนนะครับผมก็มาโฟกัสที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็แล้วกันนะฮะฟูแล่มเล่นในบ้านนะเจอกับวูฟแฮมตันนะครับคู่นี้ก็ถือว่ามีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเนี่ยฟูแล่มนะครับเป็นต่ออยู่นะครับมี rate ที่ฟูแล่มต่อปอนะฮะแล้วก็ rate ราคาเสมอแล้วก็ rate ฟูแล่มบังคับชนะก็คือต่อครึ่งลูกนะครับต่อ ศูนย์จุดห้า ก็เป็นทางฟูแล่มเจ้าถิ่นนะครับที่ดูขี่ทางฝั่งของวูฟแฮมตันอยู่เล็กน้อยนะครับในแง่ของแฮนดิแคปอัตราต่อรองนะครับส่วน rate การจ่ายเนี่ยถ้า rate ที่ฟูแล่มต่อปอหรือว่าต่อเสมอครบครึ่งเนี่ยจ่ายเต็มด้วยนะครับจ่ายลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับสมมุติเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเลยนะครับเชียร์เท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับส่วนถ้าเชียร์วูฟเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง อ่านะฮะก็แล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหนนะครับทุกคน ส่วนราคาเสมอเนี่ยนะครับฟูแล่มจ่าย ศูนย์จุดแปดศูนย์ ส่วนวูฟจ่ายลบ ศูนย์จุดแปดห้า ตัวแดงนะครับจ่ายเต็มนะครับของฝั่งวูฟส่วน rate ที่บังคับฟูแล่มชนะนะครับก็คือต่อครึ่งลูกเนี่ย ฟูแล่มจ่ายดีนะครับจ่ายลบ ศูนย์จุดหกห้า ตัวแดงนะครับก็คือจ่ายเต็มนะฮะสมมติเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยถ้าเสียเสียหกสิบห้าบาท ส่วนถ้าเชียร์วูฟจ่าย ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับก็เชียร์หนึ่งร้อยได้หกสิบบาทนะครับเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ สกอร์ยิงสูงยิงต่ำนะครับยิงมากยิงน้อยอ่าเปิดออกมามีตั้งแต่สองประตูนะสูงสองประตูนะครับแล้วก็มีสูงสองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็สูงลูกเครื่องลูกควบลูกครึ่งอ่าไม่ใช่นะฮะเป็นลูกครึ่งควบสองอ่าโทษทีนะครับมีสาม rate นะที่เปิดออกมาสำหรับเชียร์ยิงมากยิงน้อยนะครับอ่ะก็ทีนี้ก็ลองวิเคราะห์ดูก็ได้นะครับทุกคนชอบหรือเปล่าคู่นี้เกมรุกเป็นยังไงจะยิงกันเยอะหรือเปล่านะแต่หลังๆผมว่าก็ ไม่ค่อยจะ ยิงกันเยอะเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูสถิติกันนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น rate การจ่ายนะครับทุกคนอ่ะส่วนมุมเนี้ยนะฮะจะเป็นเชียร์แบบเต็มเกมนะเชียร์ฝั่งชนะเลยนะถ้าเชียร์ฟูแล่มชนะเนี่ยจ่าย สองจุดห้าศูนย์ ถ้าเชียร์วูฟจ่าย สองจุดเก้าห้า ส่วนมุมเสมอเนี่ยจ่าย สามจุดศูนย์ศูนย์ จะเห็นว่าก็ค่อนข้างสูสีนะครับค่อนข้างสูสีส่วนตรงนี้เป็นสกอร์คี่คู่นะครับคู่คี่อะไรก็ว่าไปนะครับจบเลขคี่จ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จบเลขคู่จ่ายลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า ตัวแดงอ่านะฮะทีนี้ขยับมาดูตรงนี้หน่อยนะครับเป็นครึ่งแรกก็มีเปิดให้เชียร์เหมือนกันทุกคนอ่ามีราคาเสมอนะครับแล้วก็ฟูลแลมต่อปอมีสอง rate นะครับในครึ่งแรก อ่ะอยู่ที่ว่าจะชอบหรือเปล่าอย่างมุมเสมอเนี่ยราคาเสมอเนี่ยนะครับฟูลแลมจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ส่วนวูฟจ่ายลบ ศูนย์จุดแปดหก ตัวแดง ส่วนมุมที่ฟูลแลมต่อปอเนี่ยจ่ายศูนย์ ลบ ศูนย์จุดหกสาม ตัวแดงส่วนวูฟจ่าย ศูนย์จุดห้าห้า นะครับมี rate การจ่ายนะประมาณนี้นะครับทุกคนส่วนตรงนี้จะเป็นสกอร์สูงต่ำในครึ่งแรกนะก็มีครึ่งควบลูกแล้วก็หนึ่งลูก อ่ะนะก็ถ้าเชียร์ครึ่งแรกก็อาจจะต้อง ให้มีประตูนะครับถ้าเชียร์ยิงเยอะนะในครึ่งแรกส่วนตรงนี้ก็เป็น rate การจ่ายส่วนมุมชนะในครึ่งแรกก็น่าสนใจครับทุกคนถ้าเชียร์ฟูลแลมนะจ่าย สามจุดสามศูนย์ ถ้าเชียร์วูฟจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ส่วนมุมเสมอจะจ่าย หนึ่งจุดแปดสาม ครับนี่คือแฮนดิแคปนะครับที่เปิดออกมาสำหรับเกมคู่นี้นะครับฟูลแลมกับวูฟแฮมตันนะฮะ อ่าทีเนี้ยเดี๋ยวขอมาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเข้าหน้าเว็บไซต์ของ อี เอส พี เอ็น เดี๋ยวดูสถิติดูผลงานหน่อยแล้วกันนะครับวูฟแฮมตันนะครับตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่สิบสี่ มีสามสิบห้าแต้มจากสามสิบนัด ส่วนฟูลแลมเนี่ย พวกเขามียี่สิบหกแต้มจากสามสิบเอ็ดนัดก็อยู่อันดับที่สิบแปดแต่ว่าแต้มเนี่ยมันห่างจากนิวคาสเซิล ทีมที่อยู่รอดเนี่ยครับทีมสุดท้ายที่อยู่รอดเนี่ยเพียงแค่สามแต้มเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าฟูลแลมก็โหใส่เต็มแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นพวกเขามองถึงโอกาสที่น่าจะมีลุ้นอยู่รอดได้ละส่วนวูฟเนี่ยก็เหมือนประคองอ่ะอาจจะลุ้นทำอันดับให้ดีที่สุดนะครับพวกเขาก็สามารถที่จะกรุยทางขึ้นไปจบเลขตัวเดียวได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าฟอร์มดีๆในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ ส่วนผลงานในช่วงหลังเนี่ยเดี๋ยวดูฝั่งเจ้าถิ่นก่อนแล้วกันนะครับฟูลแลมในเกมล่าสุดบุกไปแพ้กับแอสตันวิลล่า หนึ่งสาม นะครับแต่ว่า ก่อนหน้านั้นนะครับก็ยังไม่ค่อยดีนะครับแพ้คาบ้านให้กับลีด หนึ่งสอง แล้วก็แพ้แมนซิตี้ ศูนย์สาม นะครับเอาเป็นว่าสามเกมหลังสุดในลีกเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับแต่ ถ้าพูดถึงชัยชนะนัดสุดท้ายของพวกเขาก็คือการบุกไปชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ นะครับแต่นั่นคือเกมเดียวที่เกิดขึ้นในรอบห้าเกมหลังนะฮะและอีกสี่เกมนั่นมันคือความปราชัยหมดเลยสำหรับ ฟูลแลมนะครับส่วนทางฝั่งของวูฟนะครับอ่ะดูตรงนี้ครับวูฟแฮมตันวูฟเนี่ยก็แพ้ติดติดกันมาสองเกมแล้วแล้วก็ถ้าย้อนจริงๆเนี่ย เรียกว่าไม่ชนะใครมาห้าเกมติดนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับเป็นเสมอสองแล้วก็แพ้สามแล้วก็ ความพ่ายแพ้ในสองเกมหลังสุดด้วยแพ้ลิเวอร์พูลแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับเวสต์แฮมคาบ้านตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าผลงานของวูฟเองก็ไม่ได้ดีเด่น มากไปกว่าฟูแล่มเลยนะครับเผลอๆเนี่ยนะครับความมุ่งมั่นความตั้งใจนะ ในเกมเนี้ยทางฝั่งฟูแล่มจะมีเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับอ่ะส่วน head to head กันหน่อยแล้วกันนะครับที่เจอกันมาเนี่ยในฤดูกาลนี้นะครับเล่นที่บ้านของวูฟเป็นวูฟเฉือนเอาชนะฟูแล่มมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็ย้อนกลับไปเจอกันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ย เป็นทางฝั่งของ วูฟนะครับที่ทำได้ดีกว่าเพราะว่า เก็บชัยชนะได้ถึงสามแต่นั่นคือการเล่นในบ้านของวูฟทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าการมาเล่นที่บ้านของฟูแล่มฟูแล่มยังไม่แพ้นะครับสองเกมหลังที่เล่นในบ้านฟูแล่มเนี่ยมีชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะฮะก็ถือว่ายังพอไว้ใจได้นะสำหรับฟูแล่มเวลาเล่นในบ้านนะครับ ทีนี้ครับมาดูจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาแล้วด้วยสถานการณ์นะครับณตอนนี้ฟูแล่มต้องการทุกแต้มเพื่อจะลุ้นอยู่รอดแล้วการมาเจอกับวูฟในสภาวะที่วูฟเองก็ผลงานไม่ดีฟูแล่มเองก็ผลงานไม่ดีอะแต่ว่ามันเหมือนกับว่า จะบอกว่าผีเน่ากับโลงผุมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจผมเชื่อว่าฟูแล่มอ่ะพวกเขาน่าจะถือโอกาสนี้นะครับในช่วงที่วูฟกำลังเรียกว่าฟอร์มกำลังเป๋แบบนี้ จะเดินหน้าเก็บชัยชนะแล้วก็เก็บสามแต้มเพื่อจะต่อยอดในการ รุ้นอยู่รอดกับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดบวกสิบสำหรับค่ำคืนวันศุกร์ค่ำคืน Friday Night แบบนี้ให้เลือกเชียร์เจ้าสัวน้อยฟูแล่มจะเป็นทีเด็ดให้กับทุกคนครับ และอย่าลืมครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ